สวัสดีครับ เช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2565 นะครับ เราก็มากับแนวโน้มยังคง sideway นะครับ โดยภาพส่วนใหญ่นะครับ ก็ย่อตัวลงมาหรือ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัว Luna ก่อนเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะ
ก็เข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้นั้นจังหวะของ linear regression นั้นก็เป็นเส้นตรงหมายว่า ตั้งฉากนะครับ เป็นตั้งฉาก แต่ถ้าเราดูนี่เขาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างเรื่อยๆนะครับ ราคาก็ยืนพื้นอยู่ที่ 0.0035 นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นเส้นเทรดที่เป็นแนวต้านอย่างแข็งแกร่ง แล้วก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งหลายคนก็ตั้งตารอคอยกันว่าจะเป็นตามสายมูหรือเปล่านะครับ ราคาก็มีบวกขึ้นนะครับ 0.0036 นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.001 ก็บวกไปเล็กน้อยนะครับ ก็เรายังไม่คงไม่ตื่นเต้นอะไรนะครับ ลักษณะของเขาก็บ่งบอกว่าจะไปทางด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรออีกประมาณสักน่าจะประมาณปลายเดือนสิงหานะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไปหรือสวิงลงมา ก็ให้เขาสวิงสักทางหนึ่งนะครับ จะได้รู้ทิศทางของเขานะครับ แต่ตรงนี้ก็คือว่าหลังจากที่เราเห็นเขามี เส้น linear regression เข้ามานะครับ ก็จะดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเข้า sideway ไปทางด้านข้างเยอะๆแบบนี้นะครับ ราคามันก็ตั้งชันนะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับสำหรับตัว Terra Classic นะครับ ในช่วงนี้ก็คงต้อง sideway ทางด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Terra Classic ส่วนตัว BTC นะครับ เช้านี้ก็ร่วงลงมานะครับ อยู่ที่ 801,000 นะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดิมทีมันลงมาที่ 600,000 นะครับ 700,000 อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ค่อยๆสร้างเส้นเทรดขึ้น สร้าง low new low ขึ้นมานะครับ ก็คือ low ถัดมานั้นก็มากกว่าเดิม มากกว่าเดิม มากกว่าเดิม low ก็มากกว่าเดิม แล้วก็ตัวเส้นของ linear regression ก็ขยายออกไปนะครับ เมื่อขยายออกมานะครับ ก็จะค่อยๆขยายออกไปทำให้เราเห็นนะครับว่า ลักษณะของเหรียญนั้นมันจะขยายขึ้นไปได้ที่สุดเท่าไหร่ ราคาก็จะไป อันนี้ก็จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาค่อยๆ sideway ไปนะครับ ราคาก็ค่อยๆจะไปที่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ จะไปนัดจุดเจอกันตรงนี้นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ MACD ก็กำลังค่อยๆกลับขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ แนวโน้มเขานั้นก็คือหมดสัญญาณที่เป็นขาลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการขายย่อตัวเฉยๆนะครับ หลังจากที่เขาทำกำไรมาได้ 2 วัน 3 วันนะครับ เขาก็มีการขายย่อตัว แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเป็น ของ week ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็คือ ราคาก็ค่อยๆเสมอตัวไปทางด้านข้างนะครับ ก็ เป็นเหมือนตัวตันก็ราคาใน week ถัดไปก็น่าจะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับก็เป็นสัญญาณขาขึ้นแน่นอนนะครับเราก็ เอ็นเอียงดูให้เป็นเหมือนสไตล์เรานะครับหมายว่าดูให้เป็นไปในใจที่เราต้องการนะครับเพราะราคาก็จะขึ้นไปที่ 900,000 ก็ไม่ไกลนะครับ 880,000 นี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับอันดับแรกต้องไปที่ 840,000 ก่อนนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ค่อยๆไหลขึ้นกลับขึ้นไปนะครับราคาตอนนี้ก็บีบเข้ามานะครับสำหรับตัว Bollinger Band นะครับบีบเข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดว่าบีบเข้ามาแล้วราคายังคงต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ สยายออกมาทางด้านล่างนะครับแต่ถ้ามันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปด้านบนแล้วมันบีบราคาเข้ามามันก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับทีนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าMACD ก็ยังอยู่เหนือ Signal นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่ MACD นี้ วกกลับขึ้นไปด้านบนราคาก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังว่าจะได้ดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับก็ เป็นผลทำให้เราได้กำไรเยอะแยะนะครับทุกคนก็เตรียมตัวนะครับสำหรับท่านที่ซื้อ BTC เอาไว้นะครับก็น่าจะเป็นผลประมาณนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดดูอย่างนี้เราก็จะรู้ว่า มันจะไปทางไหนนะครับหลังจากที่ เราดูตัวนี้ก็จะเห็นเขาอยู่ยืนกลาง Bollinger Band พอดีนั่นก็หมายความว่าแน่นอนว่าเขาต้องมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปในชุดนี้นะครับก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 20,000 30,000 ดอลลาร์นะครับอันนี้เราดูของดอลลาร์นะครับเพราะว่า สัญญาณที่เราดูดีๆก็คือของดอลลาร์นั้นเขาอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี ส่วนของไทยบาทนั้นก็อยู่ต่ำกว่าเส้น Bollinger Band นะครับก็ไทยบาทก็จะค่อยๆตาม Bollinger Band ของ USD ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เราก็ต้องดูของ2เหรียญก็คือดู USD ไว้เป็นตัวอย่างเพื่อเป็นตัวนำทางของตัวเหรียญบาทไทยนะครับทีนี้ Ethereum นะครับราคาก็ยังคงอยู่ใกล้ๆ 60,000 นะครับแม้ว่าจะย่อตัวลงมาเหลือ 5,900 นะครับเหลือ 59,000 นะครับขออภัยเนี่ย 59,000 ราคาก็จะค่อยๆสวิงตัวขึ้นไปตามจังหวะของ MACD นะครับตอนนี้ MACD ยังคงยืนเหนือ Signal แนวนะครับ แต่ว่าเส้นสีน้ำเงินต่ำกว่าเส้นแดงก็ยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็ออกด้านข้างไปนะครับก็ใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะครับ เราต้องมี mindset ที่แข็งแกร่งนะครับการจะมี mindset ที่แข็งแกร่งต้องคิดยังไงต้องอะไรยังไง ลุงคิดว่าทุกคนพอจะรู้ดีนะครับในการเป็นนักลงทุนที่ดีนะครับอันนี้แล้วมันก็เป็นความคิดของใครของมันนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของลุงนะครับ ลุงก็พูดไปตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเราก็เคารพความคิดเห็นของทุกคนนะครับก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับแต่ของลุงก็คือว่าแน่นอนว่าจะต้อง ค่อยๆบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในความรู้สึกของลุงนี่มันมีความกำลังขึ้นไปอย่างแข็งแกร่งค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะดูจาก indicator หลายๆตัวนะครับ indicator หลายๆตัวก็บ่งบอกว่ามันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับลุงก็ยืนยันเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ดูทิศทางก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเอาตัวนี้ดูที่ เหรียญดอลลาร์นะครับว่าเขาจะขึ้นไปที่กี่บาทที่กี่ดอลลาร์นะครับเขาก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่ 5,000 นะครับของ Ethereum นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 5,000 กว่า ตอนนี้ก็จะค่อยๆ ขึ้นไปที่ 2,000 ก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่ถึง 2,000 เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ 3,000 มันก็เป็นจังหวะ rebound กลับขึ้นมานั่นเองนะครับก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปอันนี้ก็ดูให้ชื่นใจนะครับ ทุกคนก็จะเห็นจังหวะของเขานั้น มีโอกาสที่สูงสุดขึ้นไปที่ 5,000 นะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของตัว linear regression นั้นก็ค่อยๆ ออกมาด้านข้างนะครับ เดิมทีนั้นเขาหันหัวลงนะครับ หัวลงมา แต่ตอนนี้คือเขาเริ่ม sideway ด้านข้างแล้วหลังจากที่เขา sideway มาด้านข้างตั้งนานนะครับ ราคาก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่1,800เร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูภาพโดยรวมนะครับว่าลักษณะของ IOST ก็ ถือว่าขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 0.53 นะครับ ตอนนี้ลบไป 0.02 นะครับ ถ้าไม่ลบเขาก็อยู่ที่ประมาณเสมอตัวก็อยู่ที่ประมาณ 0.55 นะครับ ก็ถือว่าเป็น แนวขึ้นที่ดีนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นไปนะครับ SIX นะครับ SIX ก็อยู่ที่ 2.46 นะครับ ซึ่งบวกขึ้นมา 0.0063 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ก็ ขึ้นไปได้สวยงามนะครับ ตัวซิลนะครับลุงก็ลงทุนไว้ 400 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 424 บาท ก็ถือว่า มันเป็นยังคงเป็นกำไรนะครับสำหรับตัวซิกตัวซิลนะครับ คือถ้าเกิดเราเห็นจังหวะที่ควรจะช้อนนะครับ ลุงก็เข้าช้อนทันที พอช้อนเสร็จเอาราคาเขาก็ขึ้นไป คือลุงช้อนที่ 1.4 นะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นมา 1.6 แล้ว ถามว่าลุงจะทำอะไรกับมัน ลุงก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าความอึดความทนนะครับ จะพิสูจน์ความร่ำรวยนะครับ ความอึดความทนจะทำให้เราร่ำรวยนะครับ ถ้าเราสามารถอึดสามารถทนต่างๆ ที่มากระทบจิตใจเรานะครับ เราก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องวางแผนว่าเราจะต้อง เล่นในตัวที่มันลงมาต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วเราก็กัดฟันทนถือไปนะครับ ตัวนี้ลุงก็เข้าใจว่าจะขายอยู่ที่ประมาณสัก 2 กว่านะครับ 400 ให้มันเป็นไปสัก 600 700 นะครับ ก็จะได้กำไรอยู่กำไรเป็นเงินอยู่แค่ 400-500 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า ให้เงินทำงานดีกว่า อันนี้ก็เป็น แนวทางง่ายๆนะครับ สำหรับตัวซิลนี่ลุงก็มี โอกาสน่าจะได้กำไรอย่างสูงนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไปที่พันไอ้จุด 1.6 นะครับ เราก็ไปดูสิครับว่าเขาจะเป็นแนวโน้มใด เห็นไหมครับ เขาค่อยๆยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็จะไปที่ 1,700 นะไอ้ 1.7 นะครับ ขออภัยนะ ไปที่ 1.7 ลุงเข้าแถวๆ 1.4 นะครับ 1.4 นี่ก็ถือว่าเข้าที่สูงแล้วนะฮะ ลุงก็มีทุนอยู่แค่ 400 นะ ก็เข้าไว้ 400 เพราะนั้นราคามันก็ดีดขึ้นมา ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไร แล้วก็ราคามันก็ค่อยๆจะค่อยๆไปที่ 1,700 นะแล้วก็ไปที่เอ้ไม่ใช่ 1,700 นะ ไปที่ 1.7 แล้วก็ไปที่ 1.8 นะครับ ถ้า อนาคตอันใกล้นี้มันจะไปที่ประมาณเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสไปที่ 5 บาท 4 บาทนะครับ อันดับแรกมันจะต้องไปที่ 2 บาทก่อนนะครับ คือยังไงต้องไปที่ 2 บาทก่อนนะครับ เราก็ลุ้นไปทำนองนั้น อันนี้ก็เป็นสไตล์ของลุงนะครับในการลงทุนแล้วก็การลุ้นนะครับ ลุงก็เห็นตรงนี้นะครับ MACD นี่มัน ชี้ขึ้นแล้วก็ยังคงเหนือเส้น Signal นะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าราคาต้องไปที่ 2 บาทนะครับ แต่ราคาอันใกล้ก็จะไปที่ 1.7 กับ 1.8 ก่อนนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ก็ลุงก็ค่อยๆลุ้นไป ประเด็นก็คือมันย่อตัวเพราะว่ามันขายทำกำไรนะครับ เนื่องจากว่ามันขึ้นมา 2 วันนะครับ บางทีเหรียญบางทีมันจะขึ้นไปติดต่อกัน 5-6 วันก็ลำบากนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไป คือเหรียญทุกเหรียญไม่ กราฟมันราคามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน คือมันก็จะเขียวอยู่ 2 วัน แล้วมันก็จะแดงอยู่วันหนึ่ง แล้วมันก็จะเขียวไปอีกวัน 2 วัน แล้วก็จะแดงไปอีก 2 วันอะไรพวกนี้ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราต้องดูสภาพใหญ่ๆโดยรวมของมันนะครับ ภาพใหญ่ๆโดยรวมดูยังไงครับ ก็ดูที่ราคาต่ำสุดตรงนี้นะครับ ราคา low นะครับสูงขึ้นเรื่อยๆ ราคา low สูงขึ้นเรื่อยๆ ราคา low สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น sideway up ยังไงเราก็ได้กำไรเล่นแบบนี้เราก็ต้องกัดฟันทนถือนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ เราต้องกัดฟันทนถือ ให้มันขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้ก่อน อันดับแรกมันจะขึ้นไปที่ตรงนี้แล้วมันก็จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปถึงตรงนี้ปุ๊บลุงก็ทำการขายทั้งหมดนะครับ ลุงก็จะไปขายประมาณ 1,800 ไอ้1.8 หรือ 1.7 นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราพอไปถึงตรงนั้นเสร็จมันถือว่าเป็นจุดสูงสุดของมันแล้วนะครับ ซึ่งถัดมาราคาก็ย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรไม่ต้องไปถือทิ้งเอาไว้หรือกัดฟันทนถือให้นานขนาดนั้นนะครับเราก็ จังหวะแรกนี้เราก็ขายไปก่อนเลย ขายเพื่อเอาไปลงทุนตัวอื่นนะครับ ก็สลับซื้อสลับขายไปเรื่อย เพราะว่าทุนลุงก็มีอยู่แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็เอามาทำให้ทุกคนเห็นนะครับ เดี๋ยวก็จะเอากระเป๋ามาให้ดูว่าเข้าเราก็ขายยังไง ขายเสร็จก็ เอาไปหาเข้าตัวอื่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใจเย็นนะครับทุกคนครับก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนตัว KUB นะครับก็อยู่ที่ 93 บาทนะครับ ลุงก็ขายออกที่ 95 นะครับพูดย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ โชว์ผลงานนิดหนึ่งเสร็จแล้วตัวกาล่าตอนนี้ก็อยู่ที่ 2.13 นะครับ ราคาก็ sideway ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับของกาล่าเห็นไหมฮะจังหวะยังอยู่เหนือ MACD MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้ของตัว Linear Regression ก็ แม้ว่าจะหันหัวลงนะครับหักหัวลงก็แล้วแต่ แต่ประเด็นก็คือ เขาก็จะไปที่ 2.2 ของกาล่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นไปเช่นเดียวกัน มาที่ Alpha Finance ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะตอนนี้ก็อยู่ที่ 6.20 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาทีเดียว ดีทีเดียวนะครับ เช่นเดียวกับ ADA นะครับ แม้ว่าเขาจะลบนะครับ แต่ว่าในทำนองแล้วเขาบวกขึ้นมานะครับ หลังจากที่เขาลงไปนะครับ ก็ดูเห็นนะครับ ก็ เขาก็ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วเขาขึ้นไปที่ 88 จุดใกล้ๆ 50 นะครับ ทีนี้ก็ลงมาที่ 18.17 นะครับ ก็ถือว่าเขาโยกขึ้นโยกลงตามสภาวะของราคาแค่นั้นเองนะครับ เราก็มองให้มันอย่าเพิ่งไปดราม่าโอ้ยมันลงมาแล้วมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้ คือแบบนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่การลงหรือการ เป็นนักลงทุนที่มี mindset ที่ดีแบบนั้นเขาเรียก วิตกกังวลกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเล่นเป็นถ้าท่าน จะเล่นเป็นสั้นๆนะครับ ท่านก็ต้องเอาใช้ time frame ที่มันสั้นลงไปนะครับ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราก็เข้าไปได้ 15 นาที 15 นาทีต่อไปนี้เขาก็บอกว่าราคาเขาจะเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มันขึ้นสูงสุดเขาก็จะลงมาที่ต่ำสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุด เพราะฉะนั้นอีก10 30 นาทีนี้ก็จะราคาไปที่ 18.48ให้40นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นราคาที่ต้องซื้อนะครับ ก็คือซื้อตรงนี้เสร็จราคาก็จะไหลขึ้นไปข้างบนให้ท่านไม่นี่ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ มันก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ราคาก็ดูให้มันเป็นกลางๆ ดูให้ใจร่มๆนะครับ ดูให้สบายตาสบายใจนะครับสำหรับคนที่ เขาเล่นกันเยอะๆนะครับเขาก็จะลงทุนไปเยอะ เพราะนั้นเมื่อลงทุนไปเยอะเขาก็ต้องมีการคัดขายคัดเอาคัดเข้าคัดออกนะครับจากตัว Bitcoin ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เอา ตัว Apex Coin ก็อยู่ที่ 250 ก็ลงมาจาก 270 260 กว่าๆนะครับ เช่นเดียวกันกับ BCH นะครับ ก็ตอนแรกก็ขึ้นไป 5,000 ตอนนี้ก็ลงมาเหลือ 4,900 นะครับ ก็เรื่องธรรมดานะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ขึ้นไปอีกนะครับ เอาเป็นสัญญาณการสลับไปสลับมาเช่นนี้นะครับ CRV ก็อยู่ที่ 48 บาทนะครับ ก็ Dogecoin ก็อยู่ที่ 2.4 นะครับ IMX ก็อยู่ที่ 39.92 นะครับ JFIN ก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 21 บาทนี่มา 3-4 วันแล้วนะ ดูเขาหน่อยนะ4วันนะครับ 21 บาทนะครับ ราคาค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ จังหวะนี้ก็คือถ้าต้องดูที่ MACD นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไปด้านข้างเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดมันหักหัวลงมาต่ำกว่า ลงมาห่างจาก MACD เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวนะครับ ว่าเขาจะลงมาที่ 18 19 บาทอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็รอรับแค่นั้นเองครับ เมื่อไหร่ที่เขาลงมาคุณอย่าลงมาช้านะ คุณอย่าลงมาเชียวนะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะโดนก็จะรับอีก เราก็จะรับอีกประมาณสักราคา ตรงนี้ก็จะไหลมาที่ประมาณนี้ได้ 18 บาท 17 บาท ถ้าเกิดเขาลงมานะครับ แต่ตอนนี้เขายังคงรักษาเส้นเทรดอยู่ที่ 21 บาท ก็เส้นเทรดแนวเทรดของเขาก็อยู่ที่ 21 บาทไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไปเขาก็จะไปที่ประมาณ 22 บาทสำหรับตัว JFIN นะครับ ท่านใดที่ติดดอยอยู่ก็ พยายามใจร่มๆนะครับเราก็อย่าไปซีเรียสกับมัน เสร็จแล้ว Sandbox นะครับ Sandbox ก็อยู่ที่ 46 46.82 นะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็จะออกข้างๆไปนะครับ ถึงออกมาตอนนี้ก็คือถ้ามันลงมาด้านล่างได้มันก็จะลงมาด้านล่างนะแต่ถ้าเกิดมันยังคงดีดกลับขึ้นไปจาก MACD ดีดกลับขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะไปที่ 52 บาท 53 บาทนะครับก็ใจเย็นนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน เงินทองก็เป็นเอาเป็นนักลงทุนก็คือเป็นนักฝากระยะยาวนะครับ เป็นนักลงทุนก็ต้องใจเย็นนะครับทุกคนครับ ตัว POW ก็อยู่ที่ 9.11 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมานะครับ เดิมทีนั้นอยู่ที่ ราคาต่ำอยู่ที่ 8 บาทกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 9 บาทกว่าๆก็ย่อตัวลงมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ดูให้มีความสุขนะครับ XRP ก็ 13 บาทนะครับ เดิมทีนั้นก็ขึ้นไปที่ 13.3.4 นะครับ ตอนนี้ก็ย่อมาเหลือ 13.21 นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขานะครับ ดูให้มันเป็นเหลืองมันเป็นเหมือนเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดท่านเก็งกำไรระยะสั้นท่านต้องย่อเข้าไปดู time frame 15 นาทีหรือให้เหลือ 5 นาที เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะ แต่ถ้าตอนนี้ก็คือเราเป็นเก็งกำไรใน time frame day ก็คือ day trade เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นวันๆไป ก็ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ day trade วันนี้ก็จังหวะก็ sideway ลงมานะครับ หลังจากที่เขาเมื่อวานนี้ก็พุ่งขึ้นไปแรงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นตัว Synthetix นะครับ ก็อยู่ที่ 150 บาท บวกขึ้นไป 4.21.21 บาทนะครับ ก็ดูจังหวะของเขาก็คือ ค่อยๆค่อยๆโยนตัวขึ้นไป แล้วก็ล่อแมงเม่านะครับล่อแมงเม่าไว้แต่กรณีนี้เราถ้าเกิดเล่นแบบนี้เราก็ต้อง สมมติว่าเราตั้ง คือมันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ สมมติว่ามันขึ้นไปที่ 160 เราต้องตั้ง cut ออกมาที่ประมาณ 159 หรือ 158 ประมาณนี้นะครับ เพื่อป้องกันจังหวะขาลงนะเราจะได้ไม่เป็นชาวดอย แต่ว่าถ้าเป็นตรงนั้นเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าแก๊สนะครับ ค่าในหน้าค่าโบกค่าอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ลองพิจารณาดูถ้าเกิดมันย่อลงมา 10-20%นี่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ปล่อยให้มันย่อลงมานะครับ ก่อน ให้มันเด้งขึ้นไปนะครับ จังหวะของมันก็ตัวนี้ก็เป็น time frame day เห็นไหมครับว่าตัวด้านข้างนี่เขาเริ่มมาแล้วนะ ตัว Synthetix นี้ คือไม่ linear regression ไม่ได้หักหัวลงนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มมาด้านข้างแล้วครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะเขา sideway มาด้านข้างนี่นานเท่าไหร่ดูนะครับเขา sideway มาด้านข้างนี่นานมากเลยนะครับ เพราะนั้นราคาของ Synthetix นี้ไอของตัว linear regression นี้มันก็มาด้านข้างเห็นใช่ไหมครับ ตัวนี้จะแตกต่างกว่าจากทุกตัวนะครับ ถ้าไปดูทุกตัวนี้เขาจะ sideway ลงมาใช่ไหมครับ หักหัวลงมานะครับ แต่ถ้าเป็น Synthetix นี่คือเขาออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของจังหวะของ ราคาหรือยังครับ เห็นไหมครับว่า MACD นี้ก็พุ่งขึ้นไปอย่างสูง ตัวราคาค่อยๆขึ้นสูงไปเรื่อยนะครับถือว่าตัว Synthetic นี้ทำให้เห็นว่าแนวโน้มของตลาดนั้นมันมีโอกาสแข็งแกร่งขึ้นมานะครับหมดยุคของการขาลงนะครับ อันนี้ก็เป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากจังหวะนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาดูนะครับแต่ของลุงนี้พิจารณาแบบนี้ว่ามันคือเป็นจังหวะขาขึ้นไป แล้วทีนี้ เมื่อตัว linear regression นี้ค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน เพราะนั้นราคามันก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 200 200 บาทได้นะครับสำหรับตัว Synthetic นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ว่าลุงนี่คิดว่าคิดส่วนตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ไปดูตัว forex นะครับปิดท้ายหน่อยนะ forex ปิดท้ายเห็นไหมครับว่าจังหวะเข้าลงมาต่ำสุดแล้วเขาก็ดีดกลับขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้น จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ 35.50 นะครับ 35.50 เป็นจุดที่ต่ำสุดที่ต้องเข้านะครับ แล้วแท่งเทียนในวันถัดไปของตัวนี้นะครับต้องเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวปุ๊บ ก็จะบอกว่ามันจะ turnaround มันจะ rebound นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับในแท่งเทียนถัดไปนะครับในวันถัดไปต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นสัญญาณการ turnaround หรือ rebound กับราคาขึ้นมานะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ประมาณ 37-38 บาทนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับตัว forex นะครับ ตัวนี้ก็แค่รอดูว่าตรง MACD นี้มันจะดีดกลับขึ้นมา มันจะหันหัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้คือแนวโน้มที่จะดูไว้สั้นๆ ตอนนี้นะซึ่งถ้าดูจากตรงดาวโจนส์นะครับก็จะเห็นว่าเขาบวกขึ้นไป 76 นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงจังหวะสุดท้ายของราคาตัวนี้ก็ยังคง sideway ทางด้านข้างนะครับและเท่าๆเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นั้นเราก็ได้รับทราบแนวโน้มต่างๆนะครับ ดูค่าต่างๆ ก็คิดว่ายังคงลงไม่เท่าไหร่นะครับ มันก็แค่ลงเพื่อรักษาการขายทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ ก่อนที่มันจะค่อยๆ ยกตัวเอง sideway ขึ้นไป ทุกคนก็ให้ทำใจให้สบายนะครับ มันเป็นแค่จังหวะย่อตัวแค่นั้นเองนะครับ ทุกคนครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณที่บางท่านได้สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของเรานะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ